เราจะฟาร์มเลยนะ เป็น jungle Astrid สาย burst damage อ่าเล่น Astrid สาย burst damage กันดีกว่า ครับ
My realm, my rules.
ดาบเท่มากอะ เดี๋ยวหายหมด map เลยไปไหน อ๋อ อยู่ข้างล่าง ไม่ทำงานเหรอครับ นี่แหละครับทำงาน
I cannot fail.
พอใช้ท่าสองมันจะรีท่าหนึ่งเนาะ อ๋อครับผม ทีมนั้นใคร roam วะเนี่ย เฮ้ยไม่มีใคร roam หรอ นี่กดแบบโซโล่มาเลยนะ
I live by the sword.
ทำไม Data เดินอ้อมไป
First blood.
สวยแล้ว อันนี้ใครครับเนี่ย ทำไมรู้จักพี่เล่ด้วย ใครเอ่ย ฐานอัดแท่ง เมืองสีภูมินี่คือใครครับผม
My realm, my rules.
You have defeated an enemy.
นี่ไง นี่ไง อุ้ย ตายป่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย แรงแรง
You have been defeated.
อ๋อ
I fight
มาอยู่ครับ
An
for another day.
พี่
ally has been defeated.
มาอยู่ มาอยู่ มาอยู่วันสองวันนี่แหละครับ มาได้สองสามเดือนที่แล้วแล้วนะครับผม
I cannot fail.
อธิบายเกมก่อนนะ เราจะเล่น Astrid สาย damage นะครับผมเข้าป่าดีกว่า โหดอยู่นะ เป็นตัวที่บ่อ jungle นะผมว่าว่า mana เปลืองมากตัวนี้ ถ้ามี buff ฟ้านี่แทบจะอยู่ยากเลยแหละ
Onward.
แต่ damage นี่จัดมากบอกเลยตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีน้องกิตนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Honor the code.
อุ้ยเราตายไป เราหนึ่งสี่แล้วเหรอ เกมตามเหมือนกันนะเนี่ย
An enemy has been defeated. Double kill.
มังกรอีกห้าสิบกว่าวิ สวัสดีครับน้องทันครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม เข้าได้นะ
I live by the sword.
You have defeated an enemy.
เกือบวาร์ปเลยครับผม อมนกเพื่อ จะตีอยู่แล้ว
I cannot fail.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พยายามใช้ท่าหนึ่งก่อนเนาะ แล้วมันจะพอกดท่าสองอ่ะ มันจะมีการรีท่าหนึ่งเหมือน ใช้ท่าหนึ่งได้สองรอบอ่ะ
My realm, my rules.
ชีต้องไปเอามังกรด้วยซ้ำแต่ดูเหมือน ทีมน่าจะคุมไม่หมดเลย โอ้โห เคลียร์เล่นก่อน สถานการณ์ย่ำแย่ อ้าว
Press onward.
จริง Astrid กับเฟอร์นี่เป็นตัวแก้เฟอร์ชั้นดีเลยนะ Astrid มัน damage จ๋าเลยอะ เฟอร์มันแพ้ตัว damage จ๋าๆนะครับผม กดท่าสองแล้วกดท่าหนึ่งจะจะได้กดท่าหนึ่งสองรอบนะครับผม เราขึ้นไปเคลียร์เลนบนก่อนดีกว่า
Honor the code.
แอตติดก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปรับหลายรอบมากนะครับผม ไม่รู้ปรับอะไรนักหนานะฮะแต่ก็ยังไม่มีคนเล่นเนาะช่วงมาแรกๆไม่มีคนเล่นเลยนะจำได้แอต ติดเนี่ย
Your team has destroyed a
I live by the
เป็นตัวละคร
tower.
sword.
ที่ช่วงหนึ่งอะที่เข้ามาแล้วหลายซีซั่นก็ไม่มีคนเล่นเลยนะครับผม แต่พอปรับมาแล้วผมบอกเลยว่ามันดีมากเลยนะจริงๆอะ
An ally has been defeated.
เฟอร์เราสู้ไม่ค่อยได้เลย แค่ไหนมาครับ
I cannot fail.
เฮ้ยไม่ได้ หายนะ นี่มา stream ได้ประมาณ สามเดือนแล้วนะครับผมมันเพิ่งขึ้นเหรอครับ
Bloodbath.
อุ้ยสามเดือนนี้กลับมาเล่น ทุกวันเลยนะ โอเค แต่ไมก้าตัวนี้เก่งนะผมมีความรู้สึก
Your tower has been destroyed.
แอตติดเป็นสาย burst damage แบบโหดมากๆเลยนะครับเพราะนั้น Omni Arm Broken เนี่ยต้องบอกเขาเลยแหละ
Kratos has been defeated.
โอ้ย
My realm, my rules.
ตอนนี้เหมือนโรมมิ่งเราจะเดิน งงๆนะครับผม แต่ไม่เป็นไรสู้ได้ ออกมาเลยครับผม เข้ามาเลย ขำๆนะ ยังไม่ได้โบเคนโอ้แต่
Press onward.
ซาต้า
Shut down.
มาแล้ว shutdown แล้ว แค่สาย dam damage นะครับผม burst damage นั่นเอง เออเล่นดีมากเลย
Your tower has been destroyed.
คือจังหวะมันดีเว่อร์ๆเลยอะมากิงก้าตัวเนี้ย ความรู้สึกนะ
An ally has been defeated.
โอ้ย
You have been defeated.
ไหลไหล ไป เก้าต่อแปด พอจังหวะเจอเฟอร์ก็หนักเหมือนกันนะ แต่ซาต้าเราเล่นค่อนข้างดีอะ
Minchon Porani Wing.
เคลียร์เลนกลางก่อนดีกว่า โหด้านบน บวกกันหนักมาก
Your tower has been destroyed.
แต่ถ้าถิดจะเป็นต้องมี buff ฟ้านะทำไงดีวะ
An ally has been defeated.
มันจะเข้า buff ฟ้าเราฮะรอรอดีกว่ารอรัดรอฆ่า
Honor the code.
Shut down.
แต่เพื่อนไม่มีละตายสาม รอรอดีกว่า
Enemy double kill.
You have defeated an enemy.
โอเคต้อง รอจังหวะเสร็จอ้าวเอล ปุ้มหลบ
Your tower has been destroyed.
ต้องสนใจคีปใดๆ
Your team has destroyed a tower.
มันจุกมันจุก เฮ้ยมันไม่โผล่เงาอ่ะ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย โอ้จุกเก่งมาก
I live by the sword.
มันเล่นตอนง่วงๆนี้คงหาไม่เจอแหละ แต่เราไม่ค่อยตีมังกรให้เพื่อนนะ เป็นข้อเสียเราปะ แต่ปัญหาของแอตติดเซตนี้ก็คือในเรื่องของการรีเลือดเนาะ เพราะว่ามีการปรับโอมนี่อาร์มออกแล้วก็ โซลิเวอร์เนาะ
I cannot fail.
An ally has been defeated.
ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ตอบว่าเล่นได้นะ
Enemy ultimate!
อมเราไปไหนครับ
Press onward.
Ultimate! An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อม โอ้ยนิดเดียว
Down.
เกือบสวยเกือบสวย โอ้เจอฟลอเรนติโน
Your tower has been destroyed.
วันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ นี่แหละงานนะครับผม
An ally has been defeated.
ร้อย
An enemy has been defeated.
โอ้ฟลอเรนติโนเรา สองหกครับ
An ally has been defeated.
งานค่อนข้างหยาบเหมือนกันนะฟลอเรนติโนเรา อือหือ เหลือเชื่อ
Minchung Horani Wing.
คือแอตติดมันเป็นสายเดียวกันกับเรียวมาร์กับฟลอเรนติโนอะไรพวกนี้เป็นเหมือน fighter แดม damage เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่มีการผสมของป้องกันอะไรทั้งนั้นนะ เราควรออกทอยปะ ท้าย
My realm, my rules.
โอ้ถ้าทอยเสร็จเราไม่ได้ออกหมัด แน่
Your tower has been destroyed.
เราคงไม่ได้ออกดาบแดงนะเนี่ยเกมเนี้ย อืม
I live by the sword.
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated. You have defeated
เราขอเปลี่ยนไอเทมกลางคันนะครับ
enemy.
เราจะเอาทอยมาดีกว่า
Enemy double kill.
เราใช้ไอเทม เราจะตัดยื้อชีวิตออกนะ ปกติไอเทมยื้อชีวิตชิ้นที่ห้าจะเป็นพวก
Shut down.
Hermes Select ใช่ไหมเออไม่ใช่พูดผิด เอ่อ เป็น หมัดเฮอร์คิวลิสไม่ใช่ Hermes Select หมัดเฮอร์คิวลิสเป็นไอเทมยื้อชีวิตนะ แต่ด้วยความที่แบบมันตีทะลุเกราะตีทะลุโล่อะไรเงี้ย True Damage มีพลังเวทสูงเนี่ยเราเป็น Mirror of Toy มาแทนนะ จากยื้อเป็นยืดเลยนะ ยืดให้อยู่นานกว่านี้นะ ครับ
Your team has destroyed a tower.
เอาทอยมาแล้วเป็นดาบแดงนะ คอมโบกันเลย
Mina ho nataparan,
โอ้
ibalbanan.
ทีมเราโดนหนักกันนะเนี่ยฮายาเตะก็ตายเยอะเหมือนกัน โอ้แล้วเฟอร์กำลังจะฆ่าไอ้นี่แล้ว อย่าไปช่วยเดี๋ยวเราต้องเก็บ buff ฟ้าก่อนโอเคดักรอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
วิ่งคนตามเหรอ อม อม สวย ไป ไป วิ่ง กิ้ง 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 โอ้ย รอด ขอบใจครับ
An ally has been defeated.
เกมต้องสูสีแบบนี้แหละ เดือด เดือด
Honor the code.
ถอยมาขึ้นดาบแดงเลย สวยละ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
อุ้ย กด skill ระเบิด โอ้มีสายตีวะโอ้ย ทีมเรามีปัญหาเรื่องการเติมมาเติมช้ามากตอนนี้ เวลาบวกกันนะ เดินไม่ค่อยเป็นกลุ่มนะครับผมกระจายกระจายกัน โดยเฉพาะ mage นะฮะ ผัดเผ็ดแมวป่าเนี่ย ส่วนใหญ่ไปคนเดียวนะ แล้วก็ฮายาเตะนี่ก็เน้นการไหลคนเดียวยาวๆเลยฮะ กระจัดกระจายพอสมควร โอ้โดนอีกแล้วครับ เรียบร้อยฮะ เขาจะมาอยู่ด้วยกันสองสามตัว
An ally has been defeated.
ตลอด เขาไล่เก็บเราทีละตัวทีละตัวตลอดเลยนะ งานหยาบเหมือนกัน นี่ไปเลย
Shunizu Babauhor!
ตายปะกิ้งไป สวย
You have defeated an enemy.
สวย โอ้มีซิปทีเดียวที่เล่นที่เล่นโลมโอเคนะ
Ultimate is ready.
ไปละวิ่งคีบไม่รอแล้ว
An ally has been defeated.
หาย ช้าไปนิดนึง เนี่ยเขาอยู่นี่กัน ต้องมีคน
My realm, my rules.
ตรงไฟสุดท้ายเราขาดใครขาด carry ตลอดเลย
An enemy has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สวย กลางกลางเลยจ้า โอ้ซิปเล่นดีนะ
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เปิดอยู่แล้วมันพิจารณ์ใจ ความหวังเราคือเอาป้อมนี้ให้เฟอร์ดวลกันก่อนเราต้องเอาป้อมซ้ายเอ้ยแต่โหดันชนะว่ะต้องดันสามทาง
An enemy has been defeated.
Cannot fail.
ไปแล้วรอ ช้า
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้เป็นการประยุกต์ของเนาะเราจะไม่ออกยื้อชีวิตละเราจะเปลี่ยนเป็นทอยนะครับผม ปกติเคยสอนว่าต้องเป็นยื้อชีวิตเนาะแต่มันยื้อไม่ไหวนะเปรตมันเยอะแล้วก็
Honor the code.
ในส่วนของมีตัว True Damage ด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
กลับเติมเลือดโอเคของเราค่อนข้างแน่นละ
Keep an eye on Slayer.
เดี๋ยวเราไปกับซิปซิปเดินเกมค่อนข้างดี ต้องส่งสัญญาณให้เพื่อนรู้เห็นซิปก่อน
Keep an eye on I live by the sword.
ซิป เร็วๆต้องตามซิปให้ไวเราเข้าด้านหลังก็ได้อ้อมไปพวก
An enemy has been defeated.
ไม่ถึงอีกทีนึง
Onslaught.
โอ้ยโอไม่ถึง
Our tower is under attack.
อ่า เฟอร์ว่ะเฟอร์ว่าง
Your tower has been destroyed.
ปิดหลังเฟอร์ก่อน นี่สิทธิ์แรกอ่ะเอ้ยทำไมเฟอร์เราไม่ตามวะเคลียร์ creep เราไม่ตามต่อ โอ้ย เสียดายมัวแต่เคลียร์ creep อ่ะ โอ้ยขืนนิดเดียว นึกว่าแบบเรามาปิดหลังแล้วเขาจะไล่มานะ โอ้
Kratos has been defeated.
เอาแล้วจะห่วง creep ทำไมล่ะครับผม โอ้โหเจ็ดต่อ
An ally has been defeated.
สิบยังห่วงฟาร์ม มังกรก็จบแล้ว แล้วคล้องก่อน
Keep an eye on Slayer.
โอ้ เกมนี้ต้องเปลี่ยน item อะไรฮะเดี๋ยวต้องดูก่อน โอเฟรนติโน่ฮะเกมนี้ จานเอาแล้ว คือตอนนี้ไฮยาเตะก็ มัวแต่ ฟาร์มฮะฟาร์มทั้งสองคนเลยกับเฟรนติโน่ไม่รู้จะฟาร์มเอาเงินไปเผื่อเกมหน้าหรือเปล่าของก็เต็มตัวแล้วนะฮะ คือยังไม่สร้างจังหวะเลยฮะ
Keep an eye on Slayer.
โหแล้วเฟรนติโน่ปิด เราต้องไปกับซิปซิปต้องมาอมเราอะ แต่ตอนนี้รอซิปไม่ไหวแล้วนี้ซาต้าก็ไปฉายเดี่ยวโอ้ย
An ally has been defeated.
ต้องปิ้งไปกับซิปฮะ นี่ไง ต้องรอเขาหนูเราจะเข้าตัวแรกไม่ได้ ถ้าเราตายจบเลย เราก็ต้องเข้าอ่า สวย สวยงามสวยงามช็อตนี้ โอ้เราเราใช้อันตีไปแล้วอีกยี่สิบวิมา
Press onward.
An ally has been defeated.
โห ไปแล้วเฟอร์ดิโน่สิบเอ็ดตัว โดนเหมือนกันนะเนี่ย ผมเข้าไป นี่ไง หมดตี้ไป หมดตี้ไป ตายไหมมีการตายเกิดขึ้นไหมเมื่อกี้ ไม่มีใครตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
สวย เก็บงานดี เราต้องเข้าไปเก็บงานต่อ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
คิ้วขวาหนามาก โอ้แต่ว่าฮายาเตะ แห้งไปคนละทิศคนละทาง
Your tower has been destroyed.
โอ้ย โอ้ฮายาเตะ สักทีแล้ว carry คือความหวังครับตอนนี้
You have been defeated.
เหมือนหมดหวังไปกับ carry แล้วตอนนี้โอ้ย
An ally has been defeated.
เดือดเดือดนะเดือดเดือด carry ทีเดียว
An enemy has been defeated.
โอ้ยแข็งอีก โอ้เรียบร้อยอะ
Ultimate!
โอ้โห หมดหวังนั่งน้ำตาคอครับผม